ผู้ว่าราชการจังหวัดตากมอบทุนอุปการะเด็ก กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากและนายสันติเที่ยงธรรมพัฒนาการจังหวัดตากเดินทางไปมอบทุนอุปการะเด็กกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้แก่เด็กจำนวนเจ็ดรายในพื้นที่อำเภอบ้านตากเพื่อเป็นทุนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนและพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหกปีที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสพร้อมทั้งมอบอุปกรณ์การเรียนสิ่งของอุปโภคและบริโภคโดยมีนายอรรถวุฒิพึ่งเนียมในอำเภอบ้านตากพร้อมด้วยแม่บ้านมหาดไทยอำเภอผู้นำท้องที่ท้องถิ่นให้การต้อนรับโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมการพัฒนาชุมชนได้จัดสรรทุนอุปการะเด็กก่อนวัยเรียนอายุตั้งแต่ แรกเกิดถึงหกปีที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสให้จังหวัดตากจำนวน แปดสิบห้า ทุนทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทซึ่งจังหวัดตากได้ดำเนินการสำรวจและตรวจสอบข้อมูลเด็กที่ได้รับทุนอุปการะที่อยู่ในเกณฑ์รับทุนต่อเนื่องและพิจารณาคัดเลือกเด็กใหม่ที่อยู่ในเกณฑ์เพื่อขอรับทุนทดแทนเด็กรายเดิมที่พ้นเกณฑ์สำหรับเด็กที่ได้รับทุนอุปการะอีก เจ็ดสิบแปด รายในพื้นที่ เก้า อำเภอของจังหวัดตากแต่ละอำเภอได้ดำเนินการมอบทุนอุปการะเด็กกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ตามที่ได้รับการจัดสรรเป็นที่เรียบร้อย